สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับ นี่ครับพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ วัดแม่ย่าซอมครับ ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่เขาเมื่อคืนเล่นอยู่หนองหงส์นะครับเนาะ บุรีรัมย์ครับ ระยะทางประมาณ 220 ครับ โลครับนี่ครับ เราเคยมาแล้วหลายครั้งครับพี่น้องครับ แต่บ่ค่าโควิดแต่เขามาทุกปีอยู่แล้วครับนี่ครับ อันนี้เป็นเวทีกลางมันครับ สุดยอดครับนี่ ของเหมือนแม่นางสิริพร อำไพพงษ์นะครับเนาะนี่ อันนี้วัดแม่ย่าซอมนะพี่น้องเนาะ สวยงามอยู่แล้วครับ บ่ต้องห่วง สถานที่กว้างขวางครับ แต่บ่แม่นวางนี่พี่น้อง <laughs> เขาตั้งข้างในพี่น้อง เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องสาวน้อย ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งสภาพครับ สนามครับ อีน่ารักจังตัวเล็ก นี่ครับพี่น้อง พอมาเห็นก็เห็นความอลังการพี่น้อง เพิ่นจัดงานของวันที่ 26 ถึง 1 พี่น้อง เฮานี่สาวน้อย เฮานี่สาวน้อยมื้อแรกพี่น้อง วันแรกเลย วันแรกเลย วันแรกสาวน้อยมาเลยครับ นี่ครับ ป๊าด รถแห่ครับ รถแห่ไผ่พงศธรพี่น้อง สวยงามเลยครับ รถแม่นางครับ โอ้ย บ่ต้องห่วง ออนซอน ออนซอน นี่ครับพี่น้อง โอ้ แหม พี่น้องงามดี มันแนวออนซอนเนี่ย สวยงาม สวยงามผล ปู๊ อันนี้รถแม่นางครับ นี่ครับ ตรงที่หมอลำมาตั้งนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เมื่อหนาก็ตัดอ้อยแล้วบ่เนี่ย <laughs> นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละครับ <laughs> แน่นพี่น้อง ดินแข็ง บ่ต้องห่วง <laughs> อ้าว สวัสดีครับ โอ้ย ยังมีคนหัวใจอยู่ครับ ตามมา อ้าว สวัสดีครับ อยู่แถวนี้ป่ะครับ มา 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 ถ่าย มา มา
ชื่อปรีชานะครับ
อ๋อ คนนี้ป่ะ
ครับ
มา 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 เป็นจังไหน
ผมรถประสบอุบัติเหตุ เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ครับผม
เป็นคนทางไหน
คน
อยู่นี่บ่
อยู่นี่ครับ
คลองหาดเฮานี่บ่
ครับ อยู่เขาดิน
เอาสู้ๆ
ครับ
โอ้ แต่มักหลายสาวน้อยนี่
ครับ
มาแสดงว่ามื้อนี้มาบ่
มา
ไหวบ่ล่ะ
ไหว
มากับไผล่ะบัดนี้
มาผู้เดียวนี่ ขี่สามล้อมา
บ่
ไอ้ชูใจยังบ่มาเลยครับ
ยังครับ ยัง เดี๋ยวก็มาแล้วครับ ทยอยกันมา เพราะมันเดินทางไกล
เอากล้วยด่างมาให้ชูใจ
ย่านเพิ่นมาค่ำเนี่ย นี่ครับ ฝาก เดี๋ยวหรือว่าฝากผมไว้บ่
ครับ
เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เด้อ
ครับ
โอเคนะมา
ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงเด้ออ้าย แป๊บนึงเด้อ ผมรายงานอีกแป๊บนึง โอ้ ด้วยความฮักแพงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง แป๊บนึง ยังมีคนรู้จักผมอยู่พี่น้อง อ่ะ ดีใจ ดีใจ เพิ่นฝากของอันให้อีหล่าเนาะ ลูกสาว เอา บ่เป็นหยัง นี่ครับ สถานที่ก็กว้างขวางอยู่พี่น้อง แต่มันก็จะลาดชันเอียงนิดนึง แต่เบิ่งเอาครับ เดี๋ยว นี่ครับ เป็นป่าอ้อยได้แหละ อ่ะ บอกตรงเลย ชัดเจนได้ปะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง <coughs> วันนี้วันแรกพี่น้อง อ่ะ โอเค เอายังเป็นวันแรกเนาะ จ๊ะเอ๋ เป็นลูกสาว อาบน้ำมายัง ไปอาบน้ำ อลังการ ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาจัดปกติทุกปี เราเคยมาอยู่แล้ว โควิด ถ้าไม่ทางโควิดนะ เรามาตลอดอยู่แล้ว เราเคยมาแล้ว อลังการงานสร้างแน่ ดูดิ ดูแต่รถแห่ก็รู้แล้ว สุดยอดวะ <laughs> แต่ สวัสดีปุ๊บปั๊บ อาบน้ำยัง <laughs> เอาเป็นยังคือสภาพ <laughs> เพิ่งตื่น เพิ่นมาถ่ายรูปนะ เพิ่นบ่ค่อยสบาย แต่เพิ่นน่ะ FC เอาสุดยอดเลย ว้าย ของแท้แล้วนั่น นี่ครับพี่น้อง เอา อย่าไปถ่ายใกล้ๆหน้าจัง <laughs> เอาหลบทำไมอ่ะ มาถึงกี่โมงเนี่ย เพิ่งตื่น นี่ กินของหวานไหม จะพากินของหวาน นี่ไง <laughs> นี่ครับพี่น้อง เมืองส้มมื้อนี้หนาวแท้แหละ นี่ครับ อยู่ติดเขา ไม่ใช่ติดเรา
ห้องน้ำคือสิไกลหน่อยเนาะ
3 โล หลายอยู่ หลายอยู่
เซเว่นคือสิไกลเนาะ
ก็น่าจะ <laughs> ลองเช็คดู เอาไปไหนนะ ใจเย็น ใจเย็น แป้ง ใจเย็น แป้ง ให้อภัยอยู่ นี่ครับ อลังการ บ่ต้องห่วงนี่แหละครับ ของแม่นางสิริพรเพิ่น เขาเอิ้นหยัง เพิ่นอุปัฏฐากอยู่เนาะ ก็สุดยอดแล้ว
แม่นค่ะ
เวทีกลางตัวนี้ เพราะว่าวันนี้เรามาวันแรก วันนี้เราเป็นวันแรก วงแรก เพราะว่า 26 ถึง 1
แม่นค่ะ
แม่น นี่ครับ
อ้ายพง อ้ายไพ
สุดยอดเลยครับ
มีหมดค่ะ
แม่น
เครื่องรถแห่
คืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ คืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ครับ พอทราบไหม นี่ครับพี่น้อง
ราคาถูกด้วยค่ะ
เนาะ
จัดอยู่ไหนล่ะ
นี่ครับพี่น้อง เอ้า
จัดอยู่ไหนไม่รู้
เดี๋ยวก็อีกประมาณสักบ่ายโมงบ่าย 2 มาฮอดก็ตั้งเวทีบุ้มบั่มบุ้มบั่มคราวเดียวเท่านั้นแหละครับ ฮะ
60 บาท
60 บาท โอ้ คุ้มสุดคุ้ม
สุดคุ้ม โคตรคุ้ม
โอ้ แต่ว่าถืกเมื่อกี้นี้
พี่น้องมาหลายๆ พี่น้องมาให้กำลังใจกัน วันแรกเราต้องมาแหกหมานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าสุดยอดแท้นี่ เฮาได้มามื้อแรก <laughs> ก่อนใคร นี่ครับ เอา 60 บาทพี่น้อง เอา ต่างเอ็นบุญเอ็ดนำกันตัว เยอะมาก บ่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับ เอา สถานที่กันนะพี่น้องเห็นนี่ครับนี่ จุคนได้ประมาณ 10,000 ครับ <laughs> 20,000 ก็ได้ครับ คอยมากันได้หลายโลด เดี๋ยวผมเบิ่งอยู่ว่าสิประมาณไหน ผมคือ <laughs> นี่ ไป ไอ้ไป อยู่วางไหนมันจะฝากกัน ผมก็อยากเบิ่งว่ากล้วยด่างเป็นจังไดมา รถครับ สามล้อมาสิครับ
ครับผม
โอ้ สุดยอด อันนี้บ่ อัน พาด อันแม่สิริพรเพิ่นอุปัฏฐากอยู่แม่นบ่ สุดยอดอะดีมั้งนะ เครื่องรถแห่ของ ป๊าด อลังการแท้ โอ้ เจ้าขับซาเล้งมาติ บัตร 60 บาทมันก็ โอ้ย คน <laughs> พี่น้องสระแก้วเฮา เอฟซีหลายเด้ สาวน้อยนะ โอ้ เจ้าขับซาเล้งมาเนาะ
ครับผม
โอ้ กล้วยด่างนี่บ่
ครับ
บัดเนี่ย มันคือใหญ่แท้ละอ้าย
มาให้ชูใจครับ
ห้อย
ต้นมันสูง 50 เซน สูงสุดนะ
แต่ก่อนนี่เป็นราคาขนาดไหน
ครับ
ช่วงนี้ แม่บัดนี้ เจ้าคือฮู้ เพิ่นมักบ่ หรือว่าตั้งใจมาให้เลย
ตั้งใจ
โอ้ ตาย ข้อยสิไว้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมสิโทรถามให้เบิ่งนะครับพี่น้อง โอ้ สวยงามแท้
ไอ้เวลา 4 มื้อจั่งหดน้ำ
โอ้ พี่น้องเบิ่งแหน่ เราตั้งใจมาให้ มอบให้ชูใจเพชรบ้านแพงจากคลองหาดเลยว่าซั่น ป๊าด เดี๋ยวผมสิใส่รถผมได้บ่ เดี๋ยวผมเบิ่ง <laughs> โอ้ แต่อยู่ใน เฮาเอาตั้งไว้ข้างนอกเนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้อง โอ้ ด้วยความฮักความแพงพี่น้อง สุดยอดเลย เอา นี่พี่น้อง จังใดก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
จะฟังไปล่ะเพลงนะ เพลงอีหล่ามื้อนี้นะ
ฟัง
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องนะ
อันนี้ผมนะ ตอนปกติ
จะฟังไปเพลงอีหล่านะ
ฟังครับ
แล้วกับนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มื้อแรกเลยครับ
มัน โทรศัพท์มัน ไวไฟมันบ่มี เลยปิดไว้ กลับไปบ้านจั่งเปิดครับ
โอ้ ใส่ไวไฟ ครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้ครับวันแรกครับ แหกหมานเลยครับ อันเคยหยังครับ มหกรรมอันลำเพลินกลุ่มปิดออนไลน์ครับ 9 มื้อครับ 999 บาทพี่น้อง 26 ถึง 3 พี่น้องเด้อ อย่าลืมเข้ากลุ่มพี่น้อง มื้อนี้มื้อแรกเลยครับ แหกหมานเลย แล้วก็มื้อนี้กับเพลงอีหล่านำ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นน้องเนาะ
ครับ
ก็มาดันๆ ใส่กันพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ